มาไม่เป็นการเสียเวลาเรามาสุ่มดีกว่า เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อน ต้องใส่แว่นไหม หวังว่าจะไม่หมดตู้นะ ขอเหอะ ไป ดูอยากทรงแม่งเหมาหมดตู้แน่เลยทรงเนี่ย ปับปับปับ สวย น่ารักมากเกม เออ หมดตู้ไปดิทีเนี้ย โอ้โห โอ้โห หมดตู้ สวย โอ้ อันสุดท้าย ชิบหาย <laughs> สุดท้ายก็อันสุดท้ายอยู่ดีว่ะ แว่นแม่งไม่ได้ช่วยที่อะไรเลย